วันหนึ่ง พระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่บนฝั่งทะเลสาบเยนเนซาเรต ขณะที่ประชาชนเบียดเสียดรอบพระองค์เพื่อฟังพระวาจาของพระเจ้า พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็นเรือสองลำจอดอยู่ริมฝั่ง ชาวประมงกำลังซักอวนอยู่นอกเรือ พระองค์จึงเสด็จลงเรือลำหนึ่งซึ่งเป็นของซีโมน ทรงขอให้เขาถอยเรือออกไปจากฝั่งเล็กน้อย แล้วประทับสั่งสอนประชาชนจากเรือนั้น เมื่อตรัสสอนเสร็จแล้ว พระองค์ตรัสแก่ซีโมนว่า จงแล่นเรือออกไปที่ลึก หย่อนอวนลงจับปลาเถิด ซีโมนทูลตอบว่า พระอาจารย์ พวกเราทำงานหนักมาทั้งคืนแล้ว จับปลาไม่ได้เลย แต่เมื่อพระองค์มีพระดำรัส ข้าพเจ้าก็จะลงอวน เมื่อทำดังนี้แล้ว พวกเขาจับปลาได้จำนวนมากจนอวนเกือบขาด เขาจึงส่งสัญญาณเรียกเพื่อนในเรืออีกลำหนึ่งให้มาช่วย พวกนั้นก็มาและนำปลาใส่เรือเต็มทั้งสองลำจนเรือเกือบจม เมื่อซิมอนเปโตรเห็นดังนี้ จึงกราบลงที่ตักของพระเยซูเจ้าทูลว่า โปรดไปจากข้าพเจ้าเสียเถิดพระเจ้าข้า เพราะข้าพเจ้าเป็นคนบาป เพราะเขาและคนอื่นๆที่อยู่กับเขาต่างประหลาดใจมากที่จับปลาได้มากมายเช่นนั้น ยากอบและจอห์นบุตรของเสเบดี ซึ่งเป็นผู้ร่วมงานกับซีโมนเปโตรก็ประหลาดใจเช่นเดียวกัน พระเยซูเจ้าจึงตรัสแก่ซีโมนว่า อย่ากลัวเลย ตั้งแต่นี้ไปท่านจะเป็นชาวประมงหามนุษย์ เมื่อพวกเขานำเรือกลับถึงฝั่ง พวกเขาก็ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง และติดตามพระเยซูเจ้าไป พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทินเชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก ที่วัดคาทอลิกแห่งหนึ่ง ก็มีคณะขับร้องเพลงศักดิ์สิทธิ์ เหมือนวัดเรานี่แหละ คณะนี้ก็มีนักขับร้องก็ประมาณสักสิบคน ร้องเพลงด้วยความไพเราะเพราะพริ้ง แต่ว่าก็มีปัญหาอยู่นิดหนึ่ง ก็คือว่า ในสิบคนนี้ มีชายคนหนึ่งก็เป็นนักร้อง แต่เขาก็มักจะร้องเสียงเพี้ยน ร้องผิด ร้องเพี้ยน ร้องไม่เข้าคีย์กับเพื่อนๆอยู่บ่อยๆ หัวหน้าวงหัวหน้านักขับร้อง ก็ได้บอกชายเสียงเพี้ยนคนนี้ว่า เออนี่นะเธอ น่าจะ ออกไปจากวงนี้ ไปฝึกร้อง ฝึกไล่โน้ต ให้เสียงมันเข้าคีย์กับคนอื่นก่อน แล้วค่อยกลับเข้ามา ปรากฏว่าชายคนนี้ก็บอกว่า ฉันก็ร้องมาตั้งนานแล้วนะ นะไม่มีใครบอกว่าฉันเพี้ยนเพราะเป็นเจ้าก็ไม่เคยบอกว่าฉันเพี้ยนนะ เธอ ถือดียังไงมาบอกว่าฉันเนี่ยร้องเพี้ยน หัวหน้าวงก็บอกว่าจริงๆนะไม่ใช่ฉันคนเดียวนะมีอีกตั้งสี่ห้าคนนะในวงอ่ะ ตั้งครึ่งวงนะบอกว่าเธอเนี่ยร้องเพี้ยน เธอหยุดร้อง ไปฝึกก่อน เสียงดีแล้วค่อยเข้ามาร้องต่อ ชายคนนี้ก็ยังยืนยันว่าไม่อ่ะฉันจะร้องต่อไป ที่สุดหัวหน้าวงก็ ไปหาคุณพ่อเจ้าวัด บอกว่าคุณพ่อ เดี๋ยวพวกเราเนี่ย สี่ห้าคน รู้สึกว่าคนเนี่ย ทำให้วงเรา มันเสียหาย ร้องเพลงไม่เพราะ ขอคุณพ่อได้ช่วยบอกเขาด้วย เพราะว่าผมไปบอกเขาแล้วเขาไม่เชื่อ ที่สุดนั้นพ่อเจ้าวัดก็ ยังไงอ่ะก็ต้องไปเพราะว่าหัวหน้าวงบอกว่าถ้าคุณพ่อไม่ให้คนนี้ออกไปจากวง หัวหน้าวงจะลาออกเองนะต่อรองหนักนะ พ่อเจ้าวัดก็ไปแล้วไปพูดกับชายคนนี้บอกว่าเนี่ย ฉันได้รับรายงานมาว่าเธอร้องเพลงเสียงเพี้ยน อย่างน้อยสี่ห้าคนแหละในวงเนี่ย ลงความเห็นว่า เธอควรจะออกจากวง ไปฝึกหัดมาใหม่ ชายคนนี้ก็บอกว่า จริงๆอ่ะ ก็มีเพียง สี่ห้าคน ที่อยู่ในวงอ่ะ บอกว่าผมร้องเพลงไม่ได้เรื่อง แต่ว่าคุณพ่อรู้ไหมว่าในวัดเนี่ย มีถึงสี่สิบถึงห้าสิบคนบอกว่าคุณพ่อเทศไม่รู้เรื่อง คุณพ่อเลยหน้าแตกเลย พี่น้องที่รัก ที่เล่ามานี้เนี่ย ก็ต้องการจะบอกว่า ไม่มีใครสมบูรณ์ ไม่มีใครสมบูรณ์ ไม่มีใครดีพร้อม พ่อจะเล่าอธิบาย บทอ่านจากพระคัมภีร์ สามบท ซึ่งมีตัวละคร ที่เด่นๆอยู่สามคนนะครับพี่น้อง บทอ่านแรก เราได้ยินชื่อ อิสยาห์ อิสยาห์นี่เป็นประกาศกใหญ่นะพี่น้องจริงๆประกาศกเนี่ย มีประกาศกของพระเป็นเจ้าเนี่ย ประกาศกใหญ่มีอยู่สี่องค์ ประกาศกเล็ก มีประมาณสิบสององค์ ประกาศกใหญ่ก็คือมีอิสยาห์ เยเรมี เอเสเคียน แล้วก็ดาเนียล อิสยาห์ถือว่าเป็นประกาศกที่มีชื่อเสียง แต่ว่าก่อนที่อิสยาห์จะเป็นประกาศกของพระเป็นเจ้า พี่น้องคำว่าประกาศกหมายถึงว่าบุคคลที่พระเป็นเจ้าพระองค์เลือก แล้วก็ใช้เขา ให้ไปเตือนคนนั้นคนนี้ แม้แต่ไปเตือนกษัตริย์ ถ้ากษัตริย์ทำผิดถ้ากษัตริย์ทำบกพร่อง ถ้าหากว่ากลุ่มคนศีลธรรมจริยธรรมเสื่อม พระเป็นเจ้าก็จะส่งคนคนนี้ ไปเตือน ไปประกาศ ประกาศกก็มาจากคำว่าประกาศใส่กอไก่เข้าไปก็คือประกาศกนั่นแหละไปประกาศไปเทศสอน อิสยาห์เนี่ยมีชีวิตอยู่ก่อนพระเยซูคริสต์เจ้าประมาณเจ็ดร้อยปีนะครับเจ็ดร้อยหกสิบปี เขาก็ดำเนินชีวิตอยู่ธรรมดาเหมือนพี่น้องนี่แหละครับ ก็มีครอบครัว แต่งงาน มีลูกสองคน วันหนึ่งพระเป็นเจ้าพระองค์ก็ เรียก อิสยาห์ บอกว่าอิสยาห์ เราอยากจะให้เจ้า ไปเตือนกษัตริย์ เพราะว่าตอนเนี้ย กษัตริย์และประชาชนชาวยิวเป็นต้นที่อยู่ในแคว้นยูเดียที่อยู่ทางใต้เนี่ย โอ้นะ ตอนนี้นะเศรษฐกิจดี คนก็ มีความมั่งคั่ง แต่ว่าในขณะที่เศรษฐกิจดีคนมีความมั่งคั่งทำมาหากินดี แต่ว่าทางตรงข้าม คน มีจิตใจที่ เสื่อมโทรม เศรษฐกิจดีเงินทองเยอะ แต่คนไม่สนใจพระเจ้า คนเอารัดเอาเปรียบกัน คนข่มเหงกันเบียดเบียนกัน ชีวิตทางด้านศีลธรรมจริยธรรมเสื่อมโทรม เพราะฉะนั้นขอให้อิสยาห์ ไปเตือนกษัตริย์ด้วยเพราะกษัตริย์นี่แหละตัวดี กษัตริย์ไม่ดีก็เลยทำให้ประชาชนไม่ดีไปด้วย อิสยาห์ก็บอกว่าโอ้ยนะผมจะไปเตือนได้ยังไงผมก็เป็นคนไม่ดีอ่ะ ปากผมก็ไม่ดี พระเป็นเจ้าพระองค์ก็เลยบอกว่าเอาไม่เป็นไร เราจะส่ง เทวดา ไปคีบถ่าน ในเตาที่กำลังลุกๆอยู่เนี่ยนะ ไปแตะที่ปากอิสยาห์ เมื่อไปแตะที่ปากอิสยาห์แล้วพระเป็นเจ้าก็บอกว่าตอนนี้ เราได้ทำให้เจ้าสะอาดแล้ว จงไปประกาศ จงไปเตือนไปสอน อิสยาห์ก็เลยบอกว่าเอา ข้าพเจ้าพร้อม ข้าพเจ้าจะไปเพราะว่าตอนแรกพระเป็นเจ้าก็พูดเหมือนน้อยใจนะ บอกว่าอิสยาห์ใครจะไปแทนเรา เราจะส่งใครไปไม่มีใครไปเลยหรือ บ้านเมืองของท่านเนี่ยกำลังประสบกับปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายเลย คนไม่สนใจพระไม่สนใจเจ้าเลย และพระเป็นเจ้าเนี่ยพระองค์กำลังเงื้อดาบจะลงโทษอยู่แล้ว เจ้าไม่รักพี่น้องของเจ้าไม่ไม่อยากไปเตือนพี่น้องของเจ้าหรือ เอออิสยาห์ก็รู้สึกรู้สึกว่าอืม การไปเตือนเนี่ยก็คือ ไปแสดงความรักนะเพื่อความรอด อิสยาห์ที่สุดก็ไป เราจะเห็นว่าอิสยาห์ไปเนี่ยนะครับ พอไป ไปเตือน ปรากฏว่ากษัตริย์ไม่พอพระทัย นะกษัตริย์ไม่พอพระทัยเพราะว่าอะไร คำเตือนคำพูดเนี่ย มันถูกต้อง แต่ว่าไม่ถูกใจ ที่สุดนั้นกษัตริย์ก็เลยจับอิสยาห์เนี่ยนะครับ ยัดเข้าโพรงไม้ ดันเข้าไปในโพรงไม้ตัดไม้มานะ มีโพรงแล้วก็ยัดอิสยาห์เข้าไปในโพรงไม้ แล้วก็บอกให้ทหารเอาเลื่อย มาเลื่อยโพรงไม้ ออกเป็นสองท่อน ซึ่งมีตัวอิสยาห์อยู่ในนั้นนะครับ อิสยาห์ถูกเลื่อยออกเป็นสองท่อนเลย อิสยาห์ตาย เพราะว่าทำงานให้กับพระเจ้า แต่การตายของอิสยาห์นั้นเป็นการตาย เพื่อที่จะบูชาความจริง ที่สุดนั้นพระเป็นเจ้าก็รับอิสยาห์นั้นขึ้นสู่สวรรค์ พี่น้องที่รักอันนี้เป็นตัวอย่างแรก ของคนที่ พระเป็นเจ้าพระองค์ใช้ และเขารู้สึกว่าตัวเองนั้น ไม่เหมาะสม ที่จะไปเตือนคนอื่นแต่พระเป็นเจ้าพระองค์ก็ประทานพระคุณพระพรประทานความ กล้าหาญ และก็ผลตอบแทนแม้ว่าในโลกนี้เขาจะตาย แต่ว่าเขาเกิดใหม่ในสวรรค์พระเป็นเจ้ายกเขาขึ้นสวรรค์ แม้ว่ามนุษย์จะทำร้ายเขาจนถึงความตายก็ตาม เรามาดูในบทอ่านที่สองพี่น้อง บทอ่านที่สองนั้น ตัวเอกในวันนี้ก็คือว่านักบุญเปาโล ซึ่งเดิมชื่อเซาโล พี่น้องก็ทราบนะครับว่าเซาโลเนี่ยโอ้โหเนี่ยเป็นคนที่เกลียดคริสตชนอย่างมาก เกลียดเข้ากระดูกดำ รู้ว่าคนที่เป็นคริสตชนอยู่ที่ไหนรู้ว่าคนที่นับถือพระเยซูคริสต์เจ้าอยู่ที่ไหน เซาโลไปทุกที่ จับ คนที่นับถือองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามาเฆี่ยน บังคับให้ทิ้งพระเยซูคริสต์เจ้า บังคับให้สบประมาทพระเยซูคริสต์เจ้า เซาโลนะครับเดินทางออกจาก กรุงเยรูซาเล็ม เดินไปถึงเดืองเมืองดามัสกัสกำลังจะเข้าสู่เมืองดามัสกัสเพราะว่าที่นั่นเซาโลรู้ว่ามีคนที่นับถือพระเยซูคริสต์เจ้านี่มากมายเพราะนั้นจะไปจับมันมาใส่คุก จับมันมาฆ่า ไปเชื่อทำไมเยซู เยซูนี่สอนอะไร เซาโลบอกไม่ได้ นะครับมันขัดหูขัดตาเหลือเกิน ที่สุดนั้นเซาโลไปกำลังจะเข้าไปในเมือง พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ปรากฏพระองค์ ทำให้เซาโลได้รู้ว่าโอ้ พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยไม่ใช่เป็นเป็นคนธรรมดานะพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยเป็นพระเป็นเจ้า เพราะว่าเมื่อประจักษ์มานั้นเซาโลได้ยินเสียงว่าเซาโลเซาโลเจ้าเบียดเบียนเราทำไม เซาโลก็ถามนะพระองค์เป็นใคร พระเยซูเจ้าตอบว่าเราคือผู้ที่เจ้ากำลังเบียดเบียนอยู่ เซาโลรู้เลยว่าโอ้นะที่เราคิดว่าพระเยซูเจ้าเป็นคนธรรมดาแล้วมาสอนลัทธิที่แตกต่างจากชาวยิวเนี่ยนะครับ เขาคิดว่าเป็นคนธรรมดาเป็นคนเพี้ยน แต่ เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้า ปรากฏพระองค์แบบนั้นทำให้เซาโลเชื่อเลยว่าเออ นะสิ่งที่เราคิดไปนั้นทำผิดไปนั้นเราพลาดไปแล้ว ที่สุดนั้นนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าก็ใช้บุคคลที่เคยเบียดเบียนศาสนาคริสต์ที่เคยเบียดเบียนคนที่นับถือพระองค์เนี่ยให้เป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องมือแล้วออกไปประกาศเทศสอนให้กับคนต่างชาติต่างศาสนา เห็นไหมครับ คนที่ดูเหมือนว่าตอนแรก โอ้ชั่วร้ายมาก ไม่เหมาะไม่สมเลย แต่ว่าเมื่อพระเป็นเจ้าพระองค์ขอเขา ขอให้เปลี่ยนแปลงและเขามีน้ำใจเนี่ย พระเป็นเจ้าพระองค์ก็ให้พระพร ให้ความสามารถให้ความกล้าหาญ และเซาโลก็ออกเดินทาง นะครับไปเทศนาสั่งสอนนะครับทั่วประเทศตุรกีไปมาจนกระทั่งมาถึงกรุงโรมและที่สุดนั้นมาถูกตัดคอที่กรุงโรม เซาโลตอนหลังก็เปลี่ยนชื่อเป็นเปาโลก็เป็นนักบุญที่ยิ่งใหญ่ของพระศาสนจักร อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สอง ที่ต้องการจะบอกว่าในสายตาของมนุษย์ มองว่า คนเราเนี่ย คนแบบเนี้ย ไม่เหมาะ พระเป็นเจ้าใช้มาทำไม แต่ที่สุดนั้นพระเป็นเจ้าก็ใช้คนที่มนุษย์มองว่าไม่เหมาะไม่สม ชั่ว เป็นเครื่องมือของพระองค์ได้ ถ้าเขามีน้ำใจ ถ้าพี่น้องมาดูนะครับในพระวรสารในวันนี้ เราจะเห็นว่าคนเด่นๆก็คือเปโตร เปโตรนี่ก็เป็นชาวประมงนะครับ ไม่รู้เรียนจบป สี่ หรือเปล่า นะกก็ ทำอาชีพจับปลาอยู่ดีๆนั่นแหละนะครับ ที่สุดนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไป พระองค์ก็บอกให้เขาถอยเรือออกไปเพราะมีประชาชนมาเบียดเสียดพระเยซูคริสต์เจ้าเยอะแยะ เรือลำนั้นที่พระเยซูเจ้าประทับอยู่ เป็นเรือของเปโตร พระองค์ก็ถามนะเป็นไงจับปลาเป็นยังไงโอ้โหเมื่อคืนเนี่ยจับปลาไปได้เลยพระองค์ง่วง เราไม่คุ้มเลยเมื่อคืน พอพระเยซูเจ้าเทศสอนจบ พระองค์ก็บอกเปโตรว่าเอาถอยเรือออกไปในที่ลึกแล้วลงอวน มันเป็นเวลากลางวันพี่น้อง ปกติชาวประมงจะจับปลาเวลากลางคืน และเปโตรเชี่ยวชาญมากกว่าพระเยซูเจ้าแน่นอนในเรื่องของการจับปลา พระเยซูคริสต์เจ้าคงไม่เคยจับปลาพระเยซูเจ้าเป็นช่างไม้นะ เพราะว่าโยเซฟบิดาเลี้ยงของพระเยซูเจ้าเป็นช่างไม้พระเยซูคริสต์เจ้าคงถนัดในเรื่องของการตัดไม้ไสกบตีตะปูอยู่กับค้อน ถนัดแน่นอน แต่วันนี้พระเยซูเจ้าไปแนะนำเปโตร ซึ่งเป็นชาวประมงให้จับปลาในเวลากลางวัน เปโตรก็คงนึกขำอยู่เหมือนกันนะพระเยซูเจ้านี่เพี้ยนหรือเปล่า เรานี่เชี่ยวชาญอยู่แล้วจับปลาทั้งคืนในเวลาที่เหมาะสมแต่ไม่ได้ปลา แล้วพระเยซูเจ้ามาบอกจับกลางวันเนี่ยมันจะได้หรือ มันไม่น่าจะได้ แต่เปโตรเชื่อ แล้วก็ลงอวนแล้วจับปลา ปรากฏว่า อวนแทบขาด ปลาติดอวนจนกระทั่งว่ายกขึ้นไม่ไหวต้องไปเรียก ยากอบกับยอนมาช่วย แล้วเมื่อเปโตรเห็นแบบนั้นปุ๊บโหนะ รู้สึกว่าพระเยซูเจ้าเนี่ยนะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ทรงอิทธิฤทธิ์เป็นพระเป็นเจ้า ที่โดนบันดาลอะไรก็ได้เปโตรถึงกับคุกเข่าลงนะครับกราบที่ตักพระเยซูคริสต์เจ้า บอกว่าขอพระองค์ไปจากข้าพเจ้าเถิดเพราะข้าพเจ้าเป็นคนบาป แต่พระเยซูคริสต์เจ้าบอกไง บอกว่าเปโตร เราจะให้เจ้า เป็นคนที่ ไปจับมนุษย์ ไปเทศนาสั่งสอน เห็นไหมครับพระเยซูคริสต์เจ้าก็เลือกนี่แหละเปโตรที่จบปไม่รู้จบป สี่ หรือเปล่านี่แหละให้มาเป็นเครื่องมือของพระองค์และที่สุดนั้นเป็นหัวหน้าพระศาสนาจักร เป็นพระสันตะปาปาองค์แรก เพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตดูนะครับไม่ว่าจะเป็นอิสยาห์ ไม่ว่าจะเป็นเปาโลไม่ว่าจะเป็นเปโตรนะ เป็นบุคคลที่นอกสายตาเลยนะครับเป็นบุคคลที่ดูเหมือนว่าไม่เหมาะสมเลย แต่พระเป็นเจ้าพระองค์ก็เลือกสามคนนี้แล้วเขาก็มีน้ำใจและพระองค์ก็ประทานพระพรให้กับเขา ให้เขาเป็นเครื่องมือของพระองค์ พี่น้อง เรามามองดูชีวิตจริงของเราเป็นยังไงครับ เวลาที่มีการประกาศแต่งตั้ง พระสังฆราชใหม่นะจากกรุงโรม โอ้ทุกคนก็รอข่าวนะพี่น้อง รอข่าวตัวเก่งนะบางคนก็เก่งจนกระทั่งวันนี้แหละเพราะว่าก็ไม่ได้รับเลือกสักทีหนึ่ง พอประกาศตู้มมา บางคนที่รู้จักคนนั้นดีๆก็ ดีนะครับ ไม่ได้เรื่อง ยิ่งพระสงฆ์นี่ยิ่งวิจารณ์พระสังฆราชไม่ได้เรื่อง ข้าเนี่ยดีกว่าทำไมไม่เลือกข้า เห็นไหม ในสายตาของพระสงฆ์นะครับ ไม่มีพระสังฆราชองค์ไหนดี นะ ในสายตาของสัปบุรุษ ก็คงจะไม่ค่อยพอใจเจ้าวัดองค์ไหนเท่าไหร่หรอก นะครับก็จะมีวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้ว ในสายตาของพี่น้องก็จะผอ.สภาภิบาลเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เรื่องนะครับ ในครอบครัวเราก็ยังรู้สึกว่าพ่อแม่เนี่ยไม่ได้เรื่องเลย นะ ในโรงเรียนก็บอกว่า ซิสเตอร์ครูใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เรื่องอะ ที่สุดในชีวิตเราเนี่ยมีใครได้เรื่องบ้างพี่น้อง ไม่มีใครได้เรื่อง ถามว่าตัวเราเองแท้ๆเนี่ย เวลาที่เราทำอะไรเนี่ย เราพอใจไหมพอใจตัวเราเองตลอดเวลาไหม บางทีเราโมโหตัวเองใช่ไหมพี่น้องอะไรวะ อยากจะทำอย่างนี้ทำไมมันทำไม่ได้ แม้แต่ตัวเราเองยังทำให้ตัวเราเองพอใจไม่ได้เลย เราจะไปเรียกร้อง ให้คนอื่นทำถูกใจถูกต้องตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งที่เราจะต้องคิดอยู่ตลอดเวลาก็คือว่า ถ้าพระเป็นเจ้าพระองค์เลือกใคร ถ้าพระเป็นเจ้าพระองค์เลือกใครให้เป็นสังฆราช เลือกใครให้เป็นพระสงฆ์ เลือกใครให้เป็นผอ.สภาภิบาล เลือกใครให้เป็นครูใหญ่ เลือกใครให้เป็นพ่อเป็นแม่ของเรา ให้เราเชื่อว่า แม้ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เหมาะสม แต่ถ้าเขามีน้ำใจ พระเป็นเจ้าจะประทานพระพรให้ และที่สำคัญนะพี่น้อง ถ้าใครที่ได้รับเลือกแล้ว แม้ว่าจะไม่เหมาะสมแต่พยายาม พยายามใช้ความสามารถพยายามใช้ พระคุณพระพร ที่พระเป็นเจ้าประทานให้แม้ว่าจะมีเพียงน้อยนิด แต่ว่าทำอย่างเต็มที่ พระเป็นเจ้าพระองค์ก็จะทวี พระพรพรสวรรค์ความรู้ความสามารถ ที่เรามีอยู่ คนที่เป็นนักร้องบางคนไม่รู้โน้ตแม้แต่ตัวเดียวนะครับพี่น้อง ร้องก็เพี้ยน แต่มีน้ำใจอ่ะ มีน้ำใจเอาละนะคุณพ่อเจ้าวัดมอบมอบให้ มอบหน้าที่นี้ให้ก็พยายามร้องนะครับ ร้องคุณพ่อตอนที่อยู่นนแก้วนะไปฟังขับร้องที่คุณพ่อสมชัย นะแต่งตั้งนักขับร้องคุณพ่อจำได้คุณพ่อมีลุงคนหนึ่ง มีอาอาเขย ชื่อ อาอาศรีโน แกไม่รู้โน้ตสักตัวนะครับวันหนึ่งคุณพ่อก็ไปเป็นพิธีกรมองขึ้นไปบนคณะขับร้องเห็นหัวล้านล้านเอ้าอาเขยเรานี่แกไปร้องเพลงได้ยังไงแกไม่รู้โน้ตสักตัวเดียวว่าแต่แกร้องมาเพราะนะ แต่ว่าก่อนจะเพราะเนี่ยโดนคุณพ่อสมใจสับโขกตลอดเลยนะ โอ้ยนะแกจะออกจากคณะขับร้องตั้งหลายครั้งนะ แกก็กลับมาใหม่ก็ร้องเพลง จนตอนหลังร้องเพลงเพราะ เนี่ยคุณนิกรู้ดีนะพ่อสมใจแกสับโขกขนาดไหนแต่ทุกคนก็นะที่พระเป็นเจ้าพระองค์ให้ความรู้ความสามารถใช้เถอะพี่น้องอย่าไปบอกว่าฉันทำไม่ได้แล้วอย่าไปติดตำหนิคนนั้นว่าคนนี้ก็ไม่ได้เรื่องคนนั้นก็ไม่ได้เรื่อง แล้วเคยตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาตัวเองหรือเปล่าว่าตัวเองได้เรื่องหรือยัง เพราะฉะนั้นพี่น้อง อิสยาห์ เปาโลเปโตรก็ดูเหมือนไม่ได้เรื่อง แต่พระเป็นเจ้าพระองค์ก็เลือกเขาเขาก็มีน้ำใจแล้วก็ทำ และพระศาสนาจักรพระองค์ก็ได้เรื่องจนถึงทุกวันนี้แหละครับ My brothers and sisters in Christ, the first reading is on the call of Isaiah, the second on the call of Paul, and the gospel on the call of Peter and his co-workers. They all felt unworthy of God. Isaiah said, "Woe is me, I am lost, for I am a man of unclean lips, and I live among a people of unclean lips." Paul felt, felt himself unfit to be called on, uh, to be called an apostle because he persecuted the church of God. And Peter fell down at Jesus' feet and said, "Go away from me, Lord, because I am a sinful man." Beyond the feeling of personal unworthiness, there is another quality that the three people who are called to do God's work in today's readings have in common, and that is the availability to do God's will and the readiness to follow His directives. Today, as always, the good Lord continues to ask, "Whom shall I send? And who will go for us?" The Lord still needs messengers, men and women who, like Isaiah, will proclaim the good news of God's love in the temple, All who like Paul will announce it in foreign lands to the, to the end of the earth. All who like Peter will speak up for God in the workplace and bring their co-workers and business partners to know and follow the Lord. The Lord Himself will render you fit for the job He wants you to do for Him, as He did with Isaiah, with Paul, and with Peter. May God bless you all. ขอพระเจ้าอำนวยพร เดชะพระนาม พระบิดา และพระบุตร และพระจิต อาเมน